ตลอดทั้งวันนะครับอุดรธานีมีรายงานผู้ติดเชื้อทั้งหมด
คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดอุดรธานีแถลงสถานการณ์โควิด
มีการ เพิ่มอัตราการเสียชีวิต
-19 ในพื้นที่
ที่สะสมอยู่ 4 รายนะครับ
วันนี้พบผู้ติดเชื้อมากถึง
สำหรับข้อมูลนะครับ ใน
191 คนครับ
ป่วย
จำนวนนี้เป็นผู้ที่เดินทางจากกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ตั้งแต่วัน
136 คน และจากผู้สัมผัสเสี่ยงสูงในพื้นที่ 55 คน มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม 1 คน เป็นหญิงอายุ 47 ปี หลังฉีดวัคซีนซีโนแวคครบ 2 เข็ม แต่เนื่องจากเป็นโรคอ้วนจึงเสียชีวิตครับ นายอุเทนหาแก้วรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีเปิดเผยว่า ขณะนี้ยังมีผู้เดินทางจากพื้นที่เสี่ยงสูงอย่างต่อเนื่อง เกือบทั้งหมดครับเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลและสถานที่กักตัว เพื่อไม่ให้แพร่เชื้อไปสู่ครอบครัวและผู้ใกล้ชิด ซึ่งยอมรับว่ามีผู้เล็ดลอดการคัดกรองและแพร่เชื้อในวงแคบๆจนกลายเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ครับ แคมป์นักกีฬาบาสเกตบอลเยาวชน รวมถึงศูนย์พักพิงดูแลผู้สูงอายุซึ่งขณะนี้ติดเชื้อแล้ว 35 คน ด้านแพทย์หญิงพัชริดากลิ่นพยอมอายุรแพทย์โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีเปิดเผยว่า ขณะนี้โรงพยาบาลดูแลผู้ป่วย 158 คน ต้องให้ออกซิเจน 41 คน ทำให้เครื่องออกซิเจนแรงดันสูงจากเดิมที่มีอยู่ 40 เครื่องไม่เพียงพอครับ คณะแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีรวมทั้งหน่วยงานภาครัฐ พ่อค้าและประชาชน จึงได้ระดมทุนเพื่อจัดซื้อเครื่องออกซิเจนแรงดันสูงมีเป้าหมายจัดซื้อเพิ่มอีก 45 เครื่อง งบประมาณ 10 ล้านบาท และเครื่องบางส่วนก็จะส่งไปยังโรงพยาบาลชุมชนอีกด้วยครับ